สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่น เกม อะไรเอ่ย Another Eden จ้า โอเค มา เล่นกันเลย แล้วนี่ก็จะมาเป็น quest เอ้ย เดี๋ยวนะ ดูก่อน เรามี sub quest อยู่ด้วยนะเนี่ย อืม ไปจัดการ sub quest ก่อนดีไหมเนี่ย เออ ไปจัดการ sub quest ก่อนดีกว่า เออ ใช่ sub quest มีข้างบนนี่เพียบ อืม อันนี้น่าจะเป็นไอหาไอของชอบของราชินีกับเจ้าชายอะครับ ใช่ไหม ชัดเลย ดอกไม้ที่ราชินีกับเจ้าชายชอบ อือฮะ เอ่อฮะ baby roses baby shade of blue ครับ หมด เอ่อ โอเค ครับ เอ่อ ไอพอดีว่าราชินีเดินไปในสวนดอกไม้แล้วก็ไปชอบดอกไม้สีฟ้าครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วแต่จริงๆแล้วมันมันหมดฤดูกาลไปแล้ว แล้วราชินีอ่ะ เอ่อ เสียเวลาอย่างมาก เสียเสียกำลังและเวลาอย่างมากเพื่อจะหาดอกไม้ อันนี้ที่มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีชมพู อยู่ในช่อ น่าจะเป็นอันเดียวกันใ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 นช่อเดียวกันอะไรเงี้ย โอเค สีฟ้า ดอกไม้สีฟ้า ไรมา คือแปด แปดสี อ่าฮะ อือฮึ Brown chocolate with white rose and pink เอื้อ อืม ครับ Yellow green purple โอ้เฮ้ย ครับ ก็อย่างที่ตัวละครเราเป็นนะครับ หลับไปแล้ว อันนี้อ่ะผมอาจจะต้องเปลี่ยน ผมอาจจะต้องทำสองคลิปนะ เพราะอีกคลิปหนึ่งผมจะได้มานั่งดูโพยเลย หรือไม่ก็ไปหาในเว็บเลย เอ้ย เครียด เจอ quest นี้แล้วเครียด อืม อืม แล้วนี่ล่ะ quest อะไร อ่า โอเค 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 classroom อาจารย์สอนเด็กเล่น เอ้ย ไม่ใช่ อาจารย์สอนเด็กใช้เวทมนต์อยู่ครับ บูม อือหือ โอ้โห นี่เด็กนะเนี่ย เยี่ยมยอดมากจ้าทุกคน ครับ ก็สอนให้เด็กๆใช้เวทมนต์อยู่นะ อืม อือฮึ อืม เราช่วยอะไรได้ไหม ขอโทษที่มารบกวนนะ คืออยากหาที่นั่งอ่ะ สักพักหนึ่ง คือถ้าอยากได้ความรู้เรายินดีต้อนรับ ขอบคุณมากครับ คือคลาสนี้ เออ คือชั้นเรียนนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะ อืม อืม ครับ ก็สรุปแล้วคือเขาก็ เราก็ไปขอ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เขาก็ขอให้เราช่วยไปหาของให้เนาะ อืม อ้าว ผมนึกว่าเป็นอีก ผมนึกว่าเป็นอีกอันหนึ่ง ที่ไหนได้ อืม นี่ก็อีกสามสิบ อ่า โอเค เป็นนักเสี่ยง ไม่ใช่สิ เป็นหมอดูครับ หลอกลวงคนอื่น ผมจำได้ อือฮึ แหม ปูม แหมมันบอกว่าเดี๋ยวจะมี จะมีระเบิดออกมาจากที่ประตูครับ โอ้ย อีกคนนึงก็บอก เฮ้ย จริงด้วย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย มัน มัน มันเกิดการระเบิดเหมือนที่เขาพูดจริงๆ ครับ ก็สรุปก็คือไอ้ ไอ้หมอนี่มันจ้างเด็กให้มาปล่อยไฟครับ เพื่อหลอกลวงคนอื่นน่ะ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ แล้วเรา เดี๋ยวเราจะไปรู้อีกทีทีหลังว่าทำไมเด็กมันทำอย่างนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกที อืม น่าจะเป็นอันนี้ หืม อ่า ใช่ใช่ นี่เป็น quest ต่อจากอันที่แล้วนะ แล้วนี่เพราะเรารู้ครับว่ามีคนน่ะไล่เวทมนต์เพื่อ เพื่อหลอกคนอื่นครับ เราก็มาถามว่า เอ้ย รู้ป่าวว่าใครทำ อืม ครับ รู้ อือฮึ นั่นแหละ อ่าฮะ ครับ ก็สรุปคือ ไอ้นั่นมันจ้างให้เด็กมันใช้เวทมนต์เนาะ ครับ คือเด็กมันก็ต้องการเงินไปซื้อของอะเนาะ หืม อืม โอเคไหนดูซิ โอ้เพียบ อืม อือหือ อืม อือหือ อ่ามีอันสุดท้ายเป็น อ่า flower เอ้ย flower เดี๋ยวผมค่อยไปจัดการ เฮ้อ ผมว่าเดี๋ยวผมไปหาไป search Google เอาเลยดีกว่า เพราะมัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ที่นี่มัน อืม ใช่ไหมเนี่ย อืม ก็อือ เอ้า มาโผล่ตรงนี้ อืม อืม เอ้ย ไม่ตายเหรอ ผมนึกว่าตาย โอเค ไป ลุยต่อ อันนี้ อันนี้คืออะไร ผมวาร์ปไปได้นะเนี่ย ขี้เกียจ อืม อืม ไอตัวนี้ถ้าผมเล่นดีๆผมชนะได้นะเนี่ย แต่ไม่เอา เสียเวลา เราจะไปจัดการ quest กันก่อน เอ้ย โอ้โห ไม่ตายด้วย อื้อหือ อืมอืม มีค้อนก็ดีอย่างนี้นี่เอง โอเค อ้าว อืม เป็นหนึ่งในของนั้นที่ได้ที่ต้องการสินะ โอเค อ้าว เจอ อือหือ โอ้ย จะตายเอา อืม เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่ง อ่า โอเค เป็นหนึ่งในของที่เราต้องจัด ต้อง ต้องเอาด้วย อืม ไหนดูซินี่เป็น quest ของอันไหน มีเวลาไหมพวก ใครน่ะ อ่า เรามาหาไอ้แกรม โซเชียลที่ชื่อแกรม หืม แกรม อ่า ฉันเอง เอ้า ฉันมี เอ่อ จดหมายมาให้นายแน่ อืม จดหมายจากของฉันเหรอ ทำไมล่ะ คือตอนไอ้นี่นึกว่าเป็นจดหมายไม่ดีครับ แต่นี่บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นี่เป็นจดหมายรัก อืม อันนี้ก็คิดคิดมากไปว่าว่าเฮ้ย อ้าว เฮ้ย จดหมายรักเหรอ เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้เหรอ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ แล้วอันนี้เราก็บอกว่าเฮ้ย เออ คนปกติที่ได้จดหมายรักนี่คือจะดีใจนะ ทำไมอ่ะ คือมัน คือเขาเขาถามเราว่าเออ ใครคนผู้หญิงคนไหนให้จดหมายนี่มาล่ะ คือผู้หญิงที่ให้มาเป็นคนที่ดีมากเลยนะ แถมตลกด้วย มันไม่ไม่มีอะไรที่เธอที่นายต้องกังวลเลย คือสรุปก็คือไอ้ผู้หญิงคนนี้ดีมากครับ สวยด้วย คือนี่เหมือนกับว่าไอ้ผู้หญิงไอ้ไอ้หมอนี่ก็ชอบผู้หญิงคนนี้เหมือนกันมั้ง แต่แต่ไม่ยอมแสดงออกครับ เป็นพวกเซนดาเระหรือเปล่าเนี่ย อ่าก็คือมันเป็นทหาร มันมีหน้าที่ที่ต้องทำ อ๋อ คือผู้หญิงคนนั้นเป็น เป็นผู้หญิงสูงศักดิ์ เขาบอกว่ามันเป็นทหารแล้วมันจะเอาอะไรไปทำให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุขได้ คือมันเป็น มันเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ คือพออ่านไปฉันก็จะมีความหวังใช่ไหม ไม่ละขอบใจ เพราะยังไงมันก็เปิดไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ก็คือเขาใช้คำว่าโลกจริงอะนะ ในโลกจริงมันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันเป็นชนชั้นวรรณะอะเนาะ คือมันทำ คือด้วยความคิดอย่างเงี้ย นายจะไม่มีอะไร มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนายเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก คือไม่สนใจครับ ครับ เราก็เป็นไปไม่ได้ เออ ไม่ใช่ เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว อืม ครับ อันนี้ก็ถามว่าผู้หญิงแบบไหนที่ไอ้ผู้ชายนี้น่าจะชอบก็เขาบอกมา แต่พูดพูดไปเขาบอกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก ยังไง ยังไงก็แล้วแต่ คืนจดหมายนี้ไปซะ อืม โอเค คราวนี้ก็กลับจ้อ แต่ก่อนกลับฆ่าพวกนี้ซะหน่อยก็ดีเหมือนกัน เฮ้ย เอาลืมใช้ท่าวะ เฮ้ย ผมเหลือเวลาอยู่สี่นาทีเอง อืม โอเค เจียนมัน เจียนมัน เออ เยี่ยมยอด เฮ้ย ไม่ได้ของด้วย ฆ่าโกเลมสี่ตัว อ้าวนี่เป็นอีกเมืองหนึ่งแล้ว อืม ต้องเอาของจากตรงไอ ไอไอตัวที่ชื่อ เซน นี่ไอตัวนี้ตัวเซน เลเวลยี่สิบ ไม่ตายด้วย โอ้โห อืม ไม่ได้ด้วยโธ่ ขอหน่อยเฮ้อ เอา โอเคครับ เห็นท่าจะยาว แล้วผมเหลือเวลาอีกแป๊บเดียวเองด้วย รับของแล้วก็ดูทำเอ้ยไม่ใช่นี่เอ่อแล้วเปิดกาจะปองกันหน่อยดีกว่าถ้าเปิดถ้าเปิดได้นะใช่เปิดได้แล้ว โอเค มาดูกัน ครับทุกคนและนี่จะเป็น มาดูกันว่าผมจะได้ตัวไหน จะได้ห้าดาวไหม วิ่งสามดาวโห สามดาวโห สี่ดาวโอ้ สี่ดาวอีกตัวหนึ่ง สามดาว สามดาว สี่ อืม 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 อ๋อ ครั้งนี้เกลือสุดๆเลยเออ <sighs> แต่อย่างน้อยๆก็ได้ตัวใหม่มาเนาะ ได้ตัวใหม่มาก็มีโอกาสได้ได้ quest ได้ quest ตัวละคร โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้แล้วครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับแล้วไว้ค่อยเจอกันในคลิปคลิปหน้านะครับ